ดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยและวิเคราะห์ภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า TAKLEE GENESIS ซึ่งปัจจุบันนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ออกจากโรงภาพยนตร์แล้วนะครับและยังไม่ได้มีการเข้าฉายทางสตรีมมิ่งไหนนะครับผมจึงจะมาทำการวิเคราะห์แล้วก็มีการสปอยเนื้อหาให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจอย่างง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะไปดูแล้วงงนะครับผมจะวิเคราะห์สอดแทรกอธิบายไปตามคลิปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ TAKLEE GENESIS เรื่องราวนะครับจะเปิดเรื่องมาที่หมู่บ้านดอนหายซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะได้มีการทำพิธีเพื่อกราบไหว้ผีนางดอนหายในป่าแห่งนี้ตามตำนานที่ว่าผีนางดอนหายเนี่ยได้ปกป้องแหวนวิเศษที่อยู่ในป่าและเมื่อมีคนมาพยายามจะขโมยไปเนี่ยก็ถือเป็นการลบหลู่พวกชาวบ้านต้องมาขอขมาในทุกๆปีเพื่อหวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่ผีนางดอนหายจะให้อภัยและทำให้หมู่บ้านเนี่ยกลับมาอุดมสมบูรณ์เช่นเดิมพวกชาวบ้านนะครับต้องมาทำพิธีแล้วก็เอาเนื้อที่ปั้นเป็นหุ่นเนี่ยเอามาใต้กับผีนางดอนหายโดยคนที่เป็นผู้นำหมู่บ้านนั่นคือนายจำนูนที่บอกกับทุกคนไปว่าพิธีนี้ทำเสร็จแล้วให้หันหลังกลับไปห้ามหันกลับมามองและคืนนี้ก็ห้ามออกไปเพ่นพ่านที่ไหนเด็ดขาดเดี๋ยวผีนางดอนหายจะโกรธเอาซึ่งก็จะมีครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้เขยฝรั่งมาร่วมพิธีนี้ด้วยนั่นคือทอมที่มีภรรยาชื่อดวงพรและลูกสาวชื่อสเตลล่าซึ่งตัวของทอมเนี่ยเขาจะเป็นชาวต่างชาติที่จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่และเคารพในความเชื่อของคนในหมู่บ้านแต่ก็สร้างคำถามให้กับลูกสาวอย่างสเตลล่านะครับว่าอะไรกันแน่ที่อยู่ในป่าดอนหายนี้และจู่ๆในตอนกลางคืนตัวของทอมเขาก็ได้เก็บกระเป๋าและก็ได้เข้าไปในป่าดอนหายขณะที่เขานั้นเดินเข้าไปที่ด้านในก็เหมือนมีอะไรบางอย่างโฉบไปโฉบมารอบตัวของเขาเมื่อเขานั้นหันกลับมาก็พบว่าสเตลล่าได้แอบตามเขามาด้วยสเตลล่าเข้าใจว่าพ่อต้องการจะมาตามหาแหวนวิเศษและเธอก็จะไม่อยากให้พ่อนั้นสนุกอยู่คนเดียวจึงจะขอตามไปด้วยซึ่งทอมนั้นก็เลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เธอเข้าไปในป่ากับเขาแต่ว่าให้สเตลล่ามาหลบอยู่ในกระท่อมและบอกกับเธอไปว่ามันอันตรายมากพร้อมกับเอาโทรศัพท์รุ่นเก่าให้ไว้กับเธอและบอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินให้กดที่ปุ่มนี้และให้พูดรหัสที่ว่า Bravo หนึ่ง สอง ห้า หลังจากนั้นทอมเขาก็ได้เดินเข้าไปในป่าแล้วก็เจอกับดวงไฟที่เป็นวงแหวนลอยอยู่กลางป่าซึ่งตัวของทอมเขาได้สวมกำไลอะไรบางอย่างและเอื้อมมือเพื่อจะไปเอาวงแหวนนั้นมาแต่จู่ๆไอ้สัตว์ประหลาดที่มันวิ่งวนอยู่รอบป่ามันก็พยายามจะเข้ามาหาทอมแต่ทอมก็เอาปืนจ่อมันไว้และบอกมันว่าอย่าเข้ามาหลังจากนั้นก็เกิดลำแสงพุ่งตรงกลางป่าซึ่งเป็นลำแสงที่ใหญ่มากๆและลุงจำนูนก็ได้ยืนมองลำแสงนั้นอยู่ด้วยหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์มีร่างคนที่เสียชีวิตหล่นลงมาจากฟ้าเต็มไปหมดและร่วงลงใส่หลังคากระท่อมของสเตลล่า เธอนั้นตกใจกลัวเป็นอย่างมาก จึงทำแบบที่พ่อบอกโดยการกดปุ่มโทรศัพท์นั่น และบอกว่า Bravo one two five หลังจากนั้นเธอก็วิ่งออกมา แล้วก็เห็นร่างผู้เสียชีวิตที่หล่นลงมาเต็มพื้น สเตลล่าตกใจกลัว จึงวิ่งออกไปจากป่านางดอนหาย ซึ่งขณะนั้นเองก็มีรถของใครบางคนเข้ามาพอดี และเธอก็สลบไป และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา และพยายามเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ลุงจำนวนก็บอกไปว่า พ่อของเธอน่ะไม่ได้หายไปในป่าหรอก แต่ว่าทิ้งเมียแล้วก็ลูกหนีไปกับคนอื่นแล้วซึ่งสเตลล่านั้นก็ไม่เชื่อ และไม่คิดว่าพ่อของเธอจะเป็นแบบนั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้สเตลล่าถูกเด็กในหมู่บ้านนั้นบูลลี่ เรื่องที่ว่าเธอนั้นถูกพ่อทิ้ง และเป็นคนโกหก เรื่องราวก็จะตัดไปในตอนที่สเตลล่าเธอโตมีสามี และมีลูกสาวที่มีชื่อว่าวาเรน ณ ปัจจุบันเธอได้ถูกไล่ออกจากงาน และเลิกกับสามีแล้ว สเตลล่าได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านดอนหายอีกครั้ง เพราะว่ารู้ว่าแม่ของเธอนั้นหกล้มจนต้องเข้าโรงพยาบาล ข่าวข่าวจากอิดเพื่อนสมัยเด็กของเธอ เมื่อเธอมาพบกับแม่ แม่จึงบอกกับสเตลล่าไปว่าถึงเวลาที่สเตลล่าจะต้องตามหาพ่อแล้ว โดยใช้รหัส Bravo หนึ่ง สอง ห้า ซึ่งก็ทำให้สเตลล่านั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก ว่าเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่เธอนั้นมโนขึ้นมาหรือฝันไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องจริง หลังจากนั้นสเตลล่าก็กลับมาพักที่บ้านของเธอ ซึ่งณตอนนี้เธอก็ได้เจอกับวอนั่น แล้วก็มีเสียงคอกแคกคอกแคก ซึ่งนั่นเป็นเสียงพ่อของเธอนั่นเอง ณ ตอนนี้นะครับ พ่อของสเตลล่าเนี่ยพยายามติดต่อกับแม่ดวงพรแม่ของสเตลล่า และเขาก็พยายามบอกตำแหน่งอะไรบางอย่าง สเตลล่าจึงพยายามจดเอาไว้ ว่าสิ่งที่เธอต้องทำนั่นก็คือไปเอาวงแหวนในป่าดอนหาย และไปที่ค่ายรามสูรเปิดเครื่อง TAKLEE GENESIS เขาถึงจะสามารถเดินทางกลับมาที่นี่ได้ ซึ่งสเตลล่าก็จดไม่ทัน แต่ว่าวาเรน ลูกสาวของเธอก็ฉลาดมากๆ เธอได้อัดเสียงเอาไว้ สเตลล่าได้กลับไปหาแม่ของเธออีกครั้ง และถามว่าแม่รู้เรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว แม่จึงบอกไปว่าหลังจากที่สเตลล่าไปเรียนต่อได้ไม่นาน พ่อเขาก็ติดต่อมาผ่านวอนี่ ซึ่งสเตลล่าจึงได้ขอให้อิดและก้อง ลูกชายของลุงจำนูนเข้ามาช่วยเรื่องนี้ด้วย โดยที่ขอให้ก้องไปขโมยกำไลข้อมือของลุงจำนูน ซึ่งก็เป็นกำไลข้อมือแบบเดียวกับพ่อของสเตลล่า มันจะสามารถไปเอาวงแหวนจากในป่านั้นได้ ซึ่งก้องก็ยอมร่วมมือด้วย เพราะว่าเขาก็ต้องการจะรู้ว่าตัวของเขานั้นเป็นใครมาจากไหน เพราะว่ากล้องนั้นความจำเสื่อม และตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยแก่ลงเลย เขายังหน้าตาแบบนี้ ตั้งแต่ตอนที่สเตลล่ายังเด็ก จนเธอนั้นโตขึ้นมาขนาดนี้ ก้องก็ยังไม่เปลี่ยนไป พร้อมกับลุงจำนูนที่ไม่เคยแก่ลงเช่นเดียวกัน พวกเขาจึงพยายามหาคำตอบ ด้วยการขโมยกำไลของลุงจำนูน และเข้ามาในป่า หลังจากนั้นสเตลล่าจึงได้ใส่กำไลนั่น แล้วก็ใช้วงแหวน แล้วก็พยายามเก็บวงแหวนลงมา ซึ่งก็เหมือนกันเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่พ่อของสเตลล่าได้เจอ คือมีตัวประหลาดเนี่ยมันโผล่มาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมาในร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ก่อนที่มันจะกลายร่างและพุ่งเข้าทำร้ายทุกคน ก้องเขาจึงหยิบปืนที่เขาขโมยลุงจำนวนมาด้วย ยิงใส่มัน แล้วก็พากันหนีมาที่ค่ายรามสูร พวกเขาพยายามหาเครื่อง TAKLEE GENESIS จนได้ลงมาที่ชั้นใต้ดิน แล้วก็เจอกับเครื่องนั้นจริงๆ เริ่มต้นด้วยการเอากำไลข้อมือของลุงจำนูนไปวางไว้บนเครื่อง จนทำให้มันเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง และสามารถสื่อสารกับทอมได้ ทอมจึงเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าเขาคือ ซี ไอ เอ ที่ปลอมตัวมาที่นี่เพื่อต้องการจะมาเอาวงแหวนกลับไป เหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อสงครามเวียดนาม พลทหารอเมริกันได้สร้างเครื่อง TAKLEE GENESIS ขึ้นมา เพื่อหวังจะเดินทางด้วยความเร็วแสง แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่อง TAKLEE GENESIS นั้นชำรุดและมีชิ้นส่วนหายไป ซึ่งทำให้ทอมต้องมาตามหา แต่ว่าในวันที่ทอมเข้าไปเอาชิ้นส่วนในป่า ด้วยความผิดปกติของเครื่อง จึงทำให้ทอมหลุดเข้าไปในโลกอวกาศแม้ว่าเขาจะหลุดไปเพียงแค่ สามสิบ นาทีในโลกอวกาศนั้น แต่ว่าณปัจจุบันมันผ่านไปแล้ว สามสิบ ปี ทอมจึงบอกว่าเขาเหลืออากาศหายใจเพียงแค่ไม่นานเท่านั้น จึงขอให้สเตลล่าพาเขากลับมา ด้วยการให้เธอไปตามหาชิ้นส่วนที่หายไปให้เจอจนครบ สเตลล่าจึงจะสามารถมายังพิกัดที่เขานั้นให้ไว้ได้ ซึ่งชิ้นส่วนที่หายไปนั้นเหลืออีกเพียงแค่สองชิ้นเท่านั้น ซึ่งก็อยู่ในโลกอดีตกับโลกอนาคต สเตลล่าจึงได้เริ่มใช้ warp ball นั่นด้วยการเดินทางไปยังอดีต เพื่อต้องการจะไปหาชิ้นส่วนที่เหลือ เมื่อเธอมาถึง เธอก็พบว่าที่นี่มีซอมบี้ที่เป็นคนป่ากำลังจะเข้ามาทำร้ายพวกเธอ จึงทำให้ทุกคนนั้นต้องพยายามวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านที่เหมือนมีคนยุคหินอยู่ในนั้นที่พวกเขากำลังจะเข้าไป ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่ามีบาเรียมาขวางพวกเขาไว้ แต่ว่าสเตลล่าก็ใช้กำไลของเธอ จึงทำให้สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ ซึ่งในหมู่บ้านนี้ที่มีบาเรียก็เป็นเพราะว่าชิ้นส่วนของ warp ball มันได้ลอยอยู่ที่นี่ จึงสร้าง barrier มาเป็นเกราะป้องกัน แต่การที่พวกเขามาเอาชิ้นส่วนของ warp ball ไป ก็จะทำให้ barrier ถูกทำลาย และพวกซอมบี้ก็จะเข้ามาทำร้ายทุกคนได้ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีทางเลือก จึงทำให้ก้องได้ไปขโมยชิ้นส่วนของ warp ball จึงทำให้ barrier นั้นถูกทำลาย ซอมบี้ได้บุกเข้ามาทำร้ายผู้คน สเตลล่าเธอจึงได้ใช้จังหวะนั้นใช้ warp ball แล้วก็หนีกลับมายังโลกปัจจุบัน แต่เธอก็ทำพลาด เพราะว่าเด็กที่เธอนำพามาด้วย เป็นเด็กที่อยู่ในยุคนั้นที่มีชื่อว่าหม้อดิน ส่วนน้องวาเรนก็ได้หลุดไปในโลกนั้น จึงทำให้เซล่าต้องการจะไปตามหาลูกสาวของเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถจะเดินทางกลับไปที่เดิมได้ จึงทำให้เธอต้องเดินทางไปยังอนาคต เพื่อตามหาชิ้นส่วนที่เหลือ ถึงจะสามารถควบคุม warp ball ได้ แต่จู่ๆลุงจำนูนก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เอาปืนมาขู่ทุกคน บอกว่าสิ่งที่ทุกคนทำนั้น มันทำให้โลกล่มสลายไปหมดแล้ว ทุกคนนั้นไม่เข้าใจว่ามันคือเรื่องอะไร ลุงจำนวนจะบอกไปว่าทุกคนเดินทางไปจากที่นี่สิบปีแล้วแม้ว่าทุกคนจะไปที่บ้านเชียงเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นลุงจำนูนได้พาทุกคนขึ้นมาบนดาดฟ้าของค่ายรามสูรจึงได้พบว่าโลกมันล่มสลายจริงๆเมืองทั้งเมืองนั้นพังไปหมดเพราะว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่าดอนหายมันได้หลุดออกมาเพราะว่าบาเรียที่ถูกทำลายไปเช่นเดียวกันทำให้เมืองนั้นถูกปีศาจนั้นทำร้ายเข้าทำให้เมืองนั้นถูกปีศาจทำลายเข้าลุงจำนูนจึงต้องการจะเอา warp ball เพื่อต้องการจะไป reset เหตุการณ์ทั้งหมดแต่ว่าสเตลล่านั้นก็ไม่ยอมก้องจึงเข้ามาขวางพ่อไว้แล้วก็เกิดเหตุการณ์ยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นจึงทำให้ลุงจำนวนนั้นพลาดและถูกยิงส่วนเซลล่าอิดและเด็กมอดินนั่นก็ได้หลุดไปยังโลกอนาคตพวกเขาได้มาเจอเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มาจับตัวพวกเขาไปเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับทั้งสองคนได้ฟังว่าหลังจากนั้นที่เมืองล่มสลายพวกรัฐบาลก็ได้ส่งกองกำลังมากำจัดไทจูที่หลุดออกมาหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นนั่นเองและจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นสัตว์ประหลาดยิ่งทำลายเมืองและตัวมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆต่อมาพวกรัฐบาลก็ได้สร้างเมืองของตัวเองเอาไว้และปกป้องเฉพาะคนรวยแต่ว่าคนจนคนธรรมดาก็ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้ด้านนอกหรือพวกสัตว์ประหลาดไทจูโดยที่ไม่สนใจใยดีจึงทำให้พวกเด็กวัยรุ่นพวกนี้ต่อต้านแล้วก็เกิดการปะทะกันกับพวกฝ่ายรัฐบาลจึงทำให้พวกเขานั้นถูกยิงเม็ดทรายใส่แต่ว่าก็มีอะไรบางอย่างปกป้องพวกเขาเอาไว้นั่นคือบาเรียจึงทำให้พวกเด็กวัยรุ่นพวกนี้ตามหาว่ามันเป็นเพราะอะไรพวกเขาจึงได้เจอกับค่ายรามสูรและชิ้นส่วนของวาบอลจึงทำให้เด็กพวกนี้พยายามคิดค้นและสร้างเครื่อง TAKLEE GENESIS ขึ้นมาใหม่พวกเขาจึงต้องการจะขอให้สเตลล่าสอนให้พวกเขานั้นใช้ warp ball ที่เป็นต้นแบบที่มากับสเตลล่าด้วยแลกกับที่พวกเขาต้องการจะแก้ไขเรื่องราวในอดีตแต่สเตลล่านั้นก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าใช้ warp ball นี่ไปแล้วเธอจะไม่สามารถนำชิ้นส่วนเพื่อกลับไปช่วยลูกสาวของเธอได้แต่สเตลล่าก็ต้องยินยอมเพราะว่าไม่มีทางเลือกสเตลล่าจึงได้สอนให้ผู้หญิงที่เป็นผู้นำลองวาร์ปไดโนเสาร์ย้อนไปยังโลกอดีตแต่จู่ๆไอไดโนเสาร์นั่นมันก็กลับมาที่เดิมพร้อมกับมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในกรงเหมือนเดิมแต่ออกมาอยู่ที่ด้านนอกแล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมาเนื่องจากความผิดปกติของเส้นเวลานั่นเองทำให้พวกเขานั้นได้ถูกไดโนเสาร์ตัวนี้โจมตีแต่ทุกคนก็ได้ช่วยจัดการมันเอาไว้ได้ในจังหวะนั้นเองพวกรัฐบาลก็ได้โจมตีทุกคนอยู่แล้วก็ได้ปล่อยแก๊สพิษจึงทำให้มีคนนั้นเสียชีวิตพวกเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากและตัดสินใจว่าพวกเขาเสียพี่น้องไปมากจากเหตุการณ์ในครั้งนี้และจะไม่ขอเดินทางหนีไปไหนทั้งนั้นและจะยอมตายอยู่ที่นี่ผู้หญิงที่เป็นผู้นำจึงได้ฝากให้เซลล่านั้นเอา warp ball นี่ไปแก้ไขและ reset ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นพวกเขานั้นฝากความหวังไว้กับสเตลล่าสเตลล่าจึงบอกไปว่าเธอทำเพราะต้องการจะช่วยลูกสาวเท่านั้น ทุกคนฝากความหวังไว้กับเธอมากจนเกินไปแล้ว แต่เด็กผู้หญิงคนนี้กลับบอกไปว่าเพราะการมีความหวังจึงทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมาย ซึ่งเซลล่าก็คุ้นๆคำพูดนี้ เพราะมันเป็นคำพูดจากแม่ของเธอ เธอจึงถามกับเด็กผู้หญิงคนนี้ไปว่าไปได้ยินคำนี้มาจากไหน ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ก็บอกไปว่ายายของเธอได้บอกมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเรื่องไม่ได้บอกนะครับ ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน แต่ดูจากคำพูดแล้วที่บอกว่ายายเป็นคนบอกเธอมา คาดเดาได้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือน้องวาเรนที่โตเป็นสาวแล้วนั่นเอง แต่เซล่าก็ไม่ได้หาคำตอบอะไรนะครับ เธอก็ได้ต้องการจะเดินทางเพื่อไปช่วยน้องวาเรนนั่นเอง แต่ว่าอิดเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางกลับไปด้วย เขาขอจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้นั่นเอง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้บอกลากัน เซล่าก็ได้เดินทางกลับไปยังโลกปัจจุบันเพื่อต้องการจะไปช่วยวาเรน เมื่อเซล่าเอา warp ball ไปแล้ว บาเรียที่อยู่ที่นี่ก็ได้ถูกทำลายไปด้วยเช่นเดียวกัน และพวกรัฐบาลก็ได้ส่งเครื่องบินมา แล้วก็ยิงโจมตีพวกกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ อิดจึงเข้ามาช่วยร่วมต่อสู้ด้วย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปที่ลุงจำนวนกับก้อง ขณะนั้นเองลุงจำนวนที่ถูกยิงก็ใกล้จะเสียชีวิตลงเต็มที เขาได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้กับก้องได้ฟังว่าช่วงสงครามเวียดนาม พวกทหารอเมริกาได้ทดลองกับคน โดยการให้คนมาเป็นหนูทดลองในการเดินทางข้ามเส้นเวลาของเครื่อง TAKLEE GENESIS จึงทำให้มีคนล้มตายไปมากมาย และเมื่อถึงคิวของลุงจำนูนกับเจ้านายของเขาที่มีชื่อว่าคำล่า ซึ่งคำล่าก็รู้ภาษาฝรั่ง จึงทำให้เธอรู้วิธีการใช้เครื่องนี้แล้วก็ warp ball ลุงจำนูนกับคำล่าจึงได้ขโมยแหวนแล้วก็ warp ball และเดินทางไปยังเมืองที่มันมีหิมะ แต่พวกทหารก็ได้ติดมาด้วย จึงทำให้ถูกตามล่า และคำล่าก็ถูกยิงเข้า พวกเขาได้วาร์ปหนีไปยังบ้านเชียงอีกครั้ง ครั้งนี้ลุงจำนูนได้กำจัดพวกมันไปได้หลายคน แต่ก็มีอีกหนึ่งคนที่สามารถตามเข้ามายังเส้นเวลาในโลกปัจจุบันได้ ทหารคนนั้นได้โยนระเบิดใส่ warp ball จึงเกิดเหตุระเบิดยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และ warp ball ก็เสียหายในครั้งนั้น แม้ว่าลุงจำนูนกับคำล่าจะรอดมาได้ แต่เหตุการณ์ระเบิดเมื่อสักครู่ และบวกกับอาการบาดเจ็บของคำล่า จึงทำให้เธอจากคนปกติจึงได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด และลุงจำนูนก็ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนั้น และสร้างตำนานบ้านนอนหายขึ้นมา เพื่อปกป้องคำล่าที่กลายเป็นสัตว์ประหลาด และให้เธออยู่แต่ในป่า ห้ามออกมาจากบาเรียนั่น ต่อมากล้องก็ได้ล่วงลงมาจากฟ้า คล้ายๆกับการเดินทางข้ามเวลาเหมือนเป็นการทดลองของพวกทหารอเมริกัน ซึ่งกล้องนั้นก็มีร่องรอยการถูกยิง แต่ว่าเขานั้นก็รอดมาได้ แต่ความจำเสื่อม เมื่อสเตลล่าได้วาร์ปกลับมาณปัจจุบัน เธอมาเจอกับกล้อง แทนที่สเตลล่า เธอจะวาร์ปไปช่วยลูกสาว หรือจะไปช่วยพ่อของเธอ แต่จู่ๆกล้องกลับเอา warp ball นั่น วาร์ปไปยังอดีต เพราะต้องการจะรู้เรื่องในอดีตที่เขานั้นจำไม่ได้นั่นเอง เมื่อมาถึงก็มาเจอกับเหตุการณ์ที่นักศึกษาปะทะเข้ากับพวกรัฐบาลเป็นเหตุการณ์ประท้วงกันในอดีตและพวกนักศึกษาก็กำลังถูกพวกรัฐบาลนั้นกวาดล้างก้องคือหนึ่งในกลุ่มนักศึกษาที่กำลังถูกไล่ล่าเช่นเดียวกันจึงทำให้เขาได้มาเจอกับเพื่อนๆที่พลัดพรากกันไปเมื่อก้องกลับมาก็ได้ถูกพวกรัฐบาลนั้นตามล่าอีกครั้งแต่การที่ก้องนั้นใช้วาร์ปบอลตามใจชอบแบบนี้ทำให้เส้นเวลานั้นมันผิดเพี้ยนจู่ๆก็เกิดประตูมิติระหว่างอนาคตกับอดีตมันเชื่อมกันและเครื่องบินอนาคตที่กำลังยิงพวกของอิดอยู่ก็ยิงทะลุมายังกลุ่มพวกนักศึกษาในโลกอดีตนี้ซึ่งเซลล่าเธอก็เห็นว่าประตูมิตินั่นมันทำให้เธอได้เห็นกับน้องวาเรนที่อยู่ในโลกปัจจุบันด้วยซึ่งวาเรนณตอนนี้จากเหตุการณ์ที่ก้องใช้วาบอลมั่วๆจึงทำให้วาเรนที่อยู่กับแม่ของหม้อดินได้หลุดไปยังโลกปัจจุบันและไม่ใช่เพียงแค่นั้นพวกซอมบี้ที่ตามไล่ล่าพวกเธอจากบ้านเชียงก็ได้หลุดมาด้วยนอกจากที่วาเรนจะต้องหนีพวกซอมบี้แล้วก็ยังจะต้องหนีสัตว์ประหลาดหรือพวกไทจูที่กำลังพยายามโจมตีคนที่อยู่ในยุคนั้นแต่ก้องก็ยังไม่ยอมหยุดเพราะว่าทุกเหตุการณ์กลุ่มของพวกเขาก็จะถูกยิงเสียชีวิตจนหมดก้องจึงว้าไปอีกครั้งเพื่อต้องการจะช่วยเพื่อนๆของพวกเขาแต่ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพวกเขาก็ต้องตายไปอยู่ดีก้องจึงตัดสินใจว่าเขาจะไม่ย้อนเวลาอีกแล้วและคืนว้าบอลและกำไลให้กับเซล่าส่วนตัวของเขาก็จะไม่กลับไปด้วยที่นี่มันคือที่ของเขาและก้องก็บอกลาสเตลล่าและฝากให้เธอเอากล้องถ่ายรูปของเพื่อนของเขาไปเผยแพร่เรื่องนี้และขอให้ทุกคนไม่ลืมพวกเขาก้องได้บุกเข้าไปต่อสู้กับพวกที่รัฐบาลส่งมาเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เส้นเวลาผิดเพี้ยนส่วนตัวของสเตลล่าก็ได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกไล่ยิงเมื่อสักครู่หลังจากนั้นเธอก็สามารถว้าไปเพื่อช่วยน้องวาเรนมาจนได้และได้ถูกปกป้องจากแม่ของหม้อดินที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้หม้อดินเซลล่าและน้องวาเรนนั้นรอดเมื่อทุกคนนั้นเดินทางกลับมาโลกณปัจจุบันพวกเขาก็ต้องใช้เครื่อง TAKLEE GENESIS เพื่อรีเซ็ตทุกอย่างให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่การรีเซ็ตในครั้งนี้ก็จะไม่สามารถพาทอมพ่อของสเตลล่ากลับมาได้แต่ทอมก็บอกว่าไม่เป็นไรทั้งสเตลล่าแล้วก็วาเรนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็จะตัดไปในตอนที่สเตลล่าเธออยู่กับแม่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่และเธอนั้นก็ขอโทษแม่ถามแม่ว่านี่มันโลกความจริงหรือมันคือความฝันกันแน่เธอขอโทษแม่ที่เธอไม่สามารถพาพ่อกลับมาได้แม่จึงบอกไปว่าไม่เป็นไรและเธอก็ได้ยินเสียงพ่อของเธอที่บอกไปว่าสเตลล่านั้นเก่งมากๆเธอนั้นทำดีที่สุดแล้วและแม่ก็บอกกับสเตลล่าไปว่ามันถึงเวลาที่สเตลล่าต้องเลือกแล้วว่าสเตลล่าจะไปยัง TAKLEE GENESIS ไหน หลังจากนั้นสเตลล่าก็ได้เลือกที่จะ reset ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งขณะที่เธอได้ทำการ reset อยู่นั้น น้องวาเรนในโลกอนาคตก็ได้ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และรู้ว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว ส่วนพวกรัฐบาลที่ส่งเครื่องบินมาโจมตีทุกคน ก็ได้หยุดการโจมตีและหายไป หลังจากนั้นสเตลล่าเธอก็ได้กลับมายังโลกปัจจุบันของเธอ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เธอมาขอโทษแม่ของเธอที่พาพ่อของเธอกลับมาไม่ได้ แต่ว่าแม่ก็บอกไปว่าไม่เป็นไร พ่อของเธอน่ะเพียงแค่ไปเที่ยวเล่นเท่านั้น สักวันเราก็ต้องกลับมาเจอกันอีกหลังจากนั้นสเตลล่าเธอก็ได้อยู่ที่บ้านดอนหายนี้ โดยที่ส่งให้น้องวาเรนและหม้อดินเรียนต่อที่นี่ จู่ๆเธอก็หยิบอวาบอลขึ้นมา เหมือนเธอมีความคิดจะทำอะไรบางอย่าง และเรื่องราวก็ได้ทิ้ง end credit เอาไว้นะครับ บอกให้รับรู้ถึงซอมบี้ที่อยู่ในยุคบ้านเชียง ยุคอดีต ซึ่งในตอนที่ลุงจำนูนกับคำล่าได้หนีพวกทหารอเมริกานะครับ พวกเขาได้วาร์ปไปยังยุคที่มันมีหิมะ และตอนที่เขาเนี่ยหนีและวาร์ปมายังยุคบ้านเชียง หิมะพวกนั้นเนี่ยมันติดมาด้วย แล้วก็มีคนยุคหินพวกนั้นนะครับ ไปกินหิมะพวกนั้นเข้า จึงได้กลายเป็นซอมบี้นั่นเอง ซึ่งอันนี้หนังก็ได้ทิ้ง end credit เอาไว้นะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหิมะเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วยอุณหภูมิที่มันผิดแปลกจากร้อนมาเย็นจากเย็นมาร้อน ทำให้กินเข้าไป และคนได้รับเชื้อโรค จนกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะสลับซับซ้อนนิดนึง ตรงที่ต้องวาร์ปไปวาร์ปมา มีคนที่ต้องการวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปนี่ เส้นเวลาเนี่ยมันจะเรียงกันไปประมาณสามเส้นเวลานะครับ ถ้าอดีตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้น และอนาคตก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมจะสรุปเพิ่มเติมให้ก็แล้วกันนะครับผม ซึ่งในตอนที่ลุงจำนูนเนี่ยหนีออกมาจากพวกทหารนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้วาร์ปบอลเนี่ยมันแตกกระจายจากแรงระเบิดนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เลยทำให้บ้านดอนหายเนี่ยได้กำเนิดปีศาจขึ้นมา นั่นคือตัวของคำล่านั่นเอง แต่ว่าชิ้นส่วนของวาร์ปบอลนะครับ มันก็ทำให้เกิด barrier ที่ตัวของคำล่าที่เป็นปีศาจแล้วเนี่ยไม่สามารถออกไปได้ แต่ในวันที่สเตลล่าเนี่ยต้องการจะมาตามหาพ่อ และเอาวาร์ปบอลนั้นไป จึงทำให้ปีศาจนั้นออกมาสเตลล่าได้เดินทางไปยังบ้านเชียง ไปเอาชิ้นส่วน และก็ได้ปล่อยซอมบี้เนี่ยเข้ามาจัดการกับคนในบ้านเชียงนี้ไปจนหมดเลยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงตำนานที่ว่าคนที่นี่จู่ๆก็หายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนั่นเอง ซึ่งสาเหตุก็มาจากพวกสเตลล่านี่แหละ ที่ไปเอาชิ้นส่วนของวาร์ปบอลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่สเตลล่าเอาชิ้นส่วนมาแล้วจากทางบ้านดอนหาย แล้วก็ที่บ้านเชียง ที่บ้านดอนหายก็เลยปล่อยปีศาจของคำล่าเนี่ยออกมา จึงทำให้บ้านเมืองเนี่ยพังกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลไปถึงโลกอนาคตด้วย บ้านเมืองมันก็ค่อยล่มสลายไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องมายังที่เซลล่าเนี่ยว่ามายังโลกอนาคต บ้านเมืองมันพังมาจนถึงยุคอนาคตแล้วนะครับ ซึ่งในยุคอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้สัมผัสกับโลกในอดีตมากมายนะครับทำให้เซล่าเนี่ยได้รับรู้เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้อธิบายไปแล้วก็คือ เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นน้องวาเรนนะครับดูจากคำพูดที่เธอพูดมาและถูกสอนมาจากยายของเธอนั่นเองซึ่งนั่นก็คือแม่ของสเตลล่าที่บอกว่าความหวังทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมายอันนี้ตัวหนังเนี่ยให้เราวิเคราะห์ไปเองนะครับผมผมคิดแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าทุกคนนะคิดแบบผมหรือเปล่าซึ่งเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ในอนาคตนะครับเขาก็ได้พูดถึงว่าพวกเขาเนี่ยอ่านหนังสือที่มีชื่อว่าตวยตูนนะครับเป็นหนังสือที่พูดถึงเกี่ยวกับแนวทางวิทยาศาสตร์หนังสือนั้นน่ะอิดนะครับผมเป็นคนเขียนขึ้นมาและก่อนที่เขาเนี่ยจะจากลากับสเตลล่าในโลกอนาคตเขาก็ได้บอกให้สเตลล่าเอาข้อมูลของตาคีเจเนซิสเนี่ยไปลงในหนังสือตวยตูนฉบับพิเศษของเขาด้วยซึ่งสเตลล่าเนี่ยเธอก็ทำแบบนั้นนะครับทำให้ตวยตูนฉบับตาคีเจเนซิสมันมีให้อ่านมายังถึงโลกอนาคตทำให้กลุ่มของวาเรนในโลกอนาคตเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องตาคีเจเนซิสด้วยพวกเธอจึงพยายามสร้างมันขึ้นมาเองซึ่งเซลล่านะครับเธอก็ไม่ได้เผยแพร่เพียงแค่เรื่องราวของตาคีเจเนซิสลงไปในหนังสือตวยตูนของอิทเท่านั้นแต่ก็ได้เผยแพร่เกี่ยวกับเหตุการณ์ของนักศึกษาในอดีตของก้องด้วยก็เลยทำให้เป็นข่าวและทุกคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ลบเลือนในเหตุการณ์ในครั้งนั้นและในตอนจบนะครับที่สเตลล่าเนี่ยได้หยิบวาบอลขึ้นมาเหมือนว่าเธออาจจะใช้มันอีกครั้งหรือเปล่าเพื่อตามหาพ่อแต่อย่างที่ต้นเรื่องเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้นะครับว่าพ่อของเธอเนี่ยมีเวลาอยู่ในอวกาศอีกแค่ไม่นานเท่านั้นแต่ไม่นานของพ่อของเธอเนี่ยก็มันอีกหลายปีในโลกปัจจุบันเลยนะครับแต่ว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีบนโลกนั้นอาจจะอีกสามสิบปีที่สเตลล่าเนี่ยยังคงมีเวลาไปตามหาพ่อของเธอกลับคืนมาให้ได้ซึ่งวาร์ปบอลที่อยู่กับเธอเนี่ยมันก็คือวาร์ปบอลที่ชิ้นส่วนสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าเธอเดินทางอีกครั้งเนี่ยก็จะทำให้เธอนั้นมีความเสี่ยงที่จะพลัดพรากกับลูกของเธออีกซึ่งมีฉากที่ผมประทับใจกับเรื่องนี้มากๆเลยนั่นก็คือตัวของน้องวาเรนนะครับสเตลล่าเนี่ยด้วยความที่เธอนั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเธอก็จะมักพูดว่าลูกของเธอเนี่ยเป็นภาระและน้องวาเรนเมื่อถามว่าภาระคืออะไรเธอจึงบอกไปว่าภาระคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ว่าน้องวาเรนจะไม่เข้าใจนะครับแต่ในตอนจบเนี่ยที่น้องวาเรนนั้นรอดมาได้เธอได้เข้าไปกอดแม่แล้วบอกว่าหนูไม่เป็นภาระของแม่แล้วใช่ไหมฉากนี้เนี่ยทำให้ผมถึงกับน้ำตาซึมเลยนะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจทั้งสองคนนะครับเซลล่าที่เคยมีปมในอดีตถูกทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยบูลลี่และล้อว่าเธอนั้นถูกพ่อทิ้งและหาว่าเธอนั้นโกหกรวมถึงที่เธอโตมาและถูกคนในที่ทำงานเนี่ยเอาเปรียบและสามีก็ทิ้งเธอไปอีกทำให้เธอต้องเลี้ยงลูกมาอย่างคนเดียวเธอจะคิดว่าลูกของเธอนั้นเป็นภาระส่วนลูกของเธอก็ไม่อยากเป็นภาระของแม่นะครับจึงพยายามพิสูจน์ด้วยการดูแลตัวเองให้อยู่รอดมาจนได้ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับกับเรื่องนี้ตาคีเจนสินนะครับผมปัจจุบัน ไม่ได้มีให้ทุกคนได้รับชมในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ อาจจะต้องรอทางสตรีมมิ่งเนี่ยปล่อยมา คาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีให้ดูทาง Netflix นะครับ อันนี้ต้องรอติดตามชม อย่างที่ผมได้เคยรีวิวเอาไว้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีกลุ่มคนที่ชอบและก็ไม่ชอบ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าบทมันไม่ดีนะครับผม สำหรับตัวผมแล้วผมชอบนะครับ เคยให้คะแนนไว้ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ซึ่งอาจจะตรงกันข้ามกับทุกคนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหนือจินตนาการ เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันก็มันดีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปวิเคราะห์แล้วก็สปอยภาพยนตร์ที่ยังไม่ได้เข้าฉายทางสตรีมมิ่ง ซึ่งเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องรถทัวร์ วี ไอ พี นะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากไปรับฟังภาพยนตร์ที่ผมได้วิเคราะห์แล้วก็สปอยเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ